สวัสดีค่ะ หนิงปัทมา ศรีสวัสดิ์ค่ะ Rose to Miss ชลบุรีค่ะ
ค่ะพี่ถามนิดนึงทำไมถึงตัดสินใจที่จะเข้าสู่วงการนางงาม
อ่าฮะ
จริงๆก็ถ้าพูดตามตรงก็อยากมีประสบการณ์ใหม่ๆดูบ้างเพราะว่าหนูเดินทางสายนักร้องมาเป็นประมาณ10
อืม
ปีแล้ว10
อือฮึ
อืม
กว่าปีแล้ว ก็เลยอยากลองดูไปในเส้นทางอื่นบ้างที่เราจะสามารถ
อ่า
เป็นไปได้ไหมอยากลองค่ะมันคือความอยากลองของเราเองอะไรอย่าง
อืม อ่า
มันจะแตกต่างกับอาชีพที่เรา
เงี้ยค่ะ แตกต่างแบบ100%เลยค่ะ
ทำมา
แตกต่างอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็แน่นอนแล้วก็บุคลิกภาพ การวางตัวทุกอย่างมัน เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือได้อย่างนี้เลย เพราะว่าในบทบาทการเป็นนักร้องของหนูค่ะ ค่อนข้างเป็นตัวเองมากๆ ก็คือจะเป็นแบบว่าผู้หญิงแบบซนๆนิดนึงแต่ว่าในบทบาทของการเป็นนางงามต้องสวย
อืมอืม
keep look
อือฮึ
สง่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ซึ่งก็ค่อนข้างยากสำหรับหนูอยู่เหมือนกัน
อันนี้เราได้มีการไปเรียนเพิ่มเติมหรือวางแบบตัวเองว่าเอ้ยเราจะต้องมาแนวไหนลุคไหนอะไรยังไงมีการวางแผนไว้บ้างยัง
ปรับลุคเยอะไหม
ตอนนี้มีกำลังจะเข้าสู่การเดินการเรียนค่ะ การเรียนเรียนเดิน เพราะว่าหนูก็อย่างที่บอกไม่มีพื้นฐานการเป็นนางงามเลย แล้วก็ไม่เคยต้องเรียนตามตรงว่าไม่เคยดูการประกวดนางงามแบบจริงจังนะคะใช่ก็ค่อนข้างเป็นโจทย์ยากสำหรับหนิงนิดนึง
อ่า อืมรู้สึกยังไงที่หลายคนเขามองว่าแบบเหมือนเรามันบุคลิกแล้วก็
และด้าน
character มันควรไปอีกเวทีนึงก็คือมิสแกรนด์ไทยแลนด์
ใช่ จริงๆมิสแกรนด์เรียนตรงๆว่าถ้าเป็นไปได้อยากไปไหมก็อยากไปแต่ว่าที่ไปไม่ได้เพราะว่าอายุเกินแล้วค่ะ
อืม
อ่าก็เลยต้องมาทางนี้
ใช่ ก็เลยต้องมาเป็นมิสยูนิเวิร์สค่ะ
อ่าแต่และกับความพร้อมในเรื่องของการแบบว่าตอบคำถามล่ะหรือว่าแบบการพูดต่อหน้าสาธารณะเพราะแน่นอนแหละว่า
ค่ะ
Miss Universe มันบริบทมันแตกต่างจากแกรนด์ชัดเจนเลย
ใช่ใช่ใช่ก็อย่างที่บอกหนูต้องฝึกหลาย ๆ อย่างเลย เพราะว่าหนูเริ่มต้นจากศูนย์นะคะไม่ว่าจะเป็นการพูดทักษะบุคลิกภาพการเดิน
อืม
การตอบคำถามหนูต้องแบบทำการบ้านหนักกว่าคนอื่นนิดนึงอยู่แล้วใช่แต่ว่า
และ ด้านภาษาเราเพราะปีนี้
เออเออด้านภาษาเป็นไงบ้าง
พี่ณวัฒน์ก็เน้นว่าต้องสามารถพูดภาษาได้อะไร
ใช่แต่หนูจะไปถนัดเป็นแนวเขมรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว <laughs> เราได้ภาษาอะไรบ้างครับ
จริง ๆ หนูก็ได้ภาษาไทยนี่แหละค่ะ
เออ
แล้วก็มีอังกฤษนิดหน่อยภาษาจีนนิดหน่อยค่ะ
อ่า
อ๋อ
แต่ว่า
ก็เดี๋ยวต้องค่อยไปปรับกัน
ใช่ต้องไปโรงเรียนเพิ่ม
อืมอันนี้เราหลังจากนี้เรามีการวางแผนของเรายังไงนอกเหนือจากที่เราต้องไปเรียนเพิ่มเติมแล้วอย่างเงี้ยมันมีอย่างอื่นที่เราจะต้องเสริมเติมตรงนี้อีกไหม
จริงๆ หนูอยากไปเรียนบุคลิกภาพอะค่ะ แต่ว่า
อืม
ตอนเนี้ยคนที่หนูอยากไปเรียนด้วยเขาเต็มแล้ว
อ่า
ใช่ ก็เลยแบบต้องมองหาทางด้านอื่นดูว่าครูท่านอื่นว่างไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
จริงๆ หนูต้องปรับหลายอย่างเปลี่ยนหลายอย่าง
อ่าอยากให้พูดทีนี้มาอยากให้พูดถึงผลงานเพลงเราหน่อยเพลงเราดังอะไรยังไงอยากให้พูดแบบเผื่อแฟนๆเออ
เผื่อมี แฟนๆจะได้ไปติดตามเรา
จริงๆ ช่อง YouTube หนิงนะคะ ก็สามารถติดตามได้เลยค่ะหนิงปัทมาจะมีทั้งเพลงที่เป็นของตัวเอง แล้วก็เพลงที่ cover ไว้เยอะๆ
อืม
อยู่ในนั้นนะคะ ก็จะอัปเดตตลอด แล้วก็เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ก็จะลงเป็นอีกผลงานเพลงหนึ่งค่ะ
อืม
มีผู้ติดตาม
อยู่ประมาณล้านหน่อยๆค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
การมาใน ครั้งนี้เรามีความมั่นใจในตัวเรากี่เปอร์เซ็นต์
จริงๆ หนูเป็นคนไม่ค่อยจะเขาเรียกว่าไม่ค่อยคาดหวังสูงอะค่ะ คือแต่ว่าหนูเป็นคนตั้งใจทำแล้วก็ทำสุด ถ้าหนูรู้สึกว่าทำสุดแล้วผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างนั้นนี่คือสิ่งที่หนูทำได้เท่านั้น
อืม
ค่ะหนูจะเป็นคนที่ไม่คาดหวังสูง เพราะว่าคาดหวังสูงไปแล้วเพื่อเราแบบมันไม่ได้ในสิ่งที่เราตามที่เราคาดหวังแล้วเราตกลงมาเราเจ็บตัวเอง มันเคยเป็นแบบนั้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็หลังจากนั้นหนูก็เปลี่ยน mindset ตัวเอง ก็เปลี่ยน
ถ้าอยากจะให้โชว์พลังเสียง สักนิดได้ไหมเอาเพลงที่เราถนัดเลย
ได้
เอาเสียงดังๆด้วย
ปล่อยของหน่อย
นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟนนักเพลง เบาๆก่อนค่ะ
อ่ะสุดท้ายขอโอกาสแฟนนางงามหน่อย
เออ
ค่ะ
ให้แบบว่าเปิดรับเปิดใจกับเราหน่อย
ได้ค่ะ
ยังไงเดี๋ยวเราจะปรับบุคลิกปรับทุกอย่างแน่นอนให้มัน
ค่ะ ค่ะ
ดูเป็น universe มากขึ้น
ค่ะ ยังไงก็ฝากพี่ๆแฟนๆนางงามด้วยนะคะ ฝากเปิดใจให้น้องหนิงตัวน้อยๆคนนี้นะคะ เป็น อีกหนึ่งคนที่เอาไว้อบอ้อมดูแลนะคะ สัญญาว่าจะปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพตัวเองนะคะ แล้วก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ